เพชร อย่าลูกเพชร เพชร เพชร เพชรลูก เพชรลูก เพชร เพชร เพชรลูก
เรื่องนี้ต้องถึงหนุ่มกรรชัย
เพชรลูก เพชร เพชรต้องเป็นอะไรนะลูกเพชร เพชรลูก
เดี๋ยว
เพชร
ต้องออกผลกระแสนี้
เพชร เพชรลูก เพชร
พี่
จะต้องเป็นอะไรนะลูก
พี่ต้องได้บวชนะพี่
พ่อบอกเธอแล้วว่าอย่าไงลูกจะต้องบวชให้แม่ไงลูกบวชให้พ่อไง
พี่ต้องได้บวชนะพี่นะ
ทำไมเจ้าใจร้อนอย่างนี้ล่ะลูกเพชร เพชรเด้อ
เพชร ไม่
ทำใจดีไว้นะลูก ไปลูกไปพ่อจะพาไปหาหมอ
ไม่มีบุญ คงจะบวชให้พ่อแล้วจ้ะ
หมออยู่นี้
สุดท้ายของชีวิต เพชรบุญน้อย
เพชรเด้อ
ได้เจอหน้าพ่อแค่สองครั้ง ถือว่าเพชรมีบุญมากแล้วพ่อ
จะต้องไปเป็นอะไรนะลูกนะ
พ่อพาแม่กับเพชร ขึ้นไปข้างบนที
ไปลูกช่วย ช่วยประคอง
เพชร
ไปลูก ไปลูก
พี่ต้องได้บวชนะพี่
หายจะตายก็ตายจะได้ไม่ทรมานนะ กูจะได้กลับบ้านนะ ไอ้เหี้ยไม่ตายสักที
ดูดูดูจ้า ช่วยดูลูกให้ดี
พี่ตั้งใจบวชนะพี่ พี่ต้องได้บวชสิ
เพชรรักแม่
จังไรยิงลูก
ที่สุดของชีวิต แต่เหล้า คือสิ่งที่เป็นเพื่อนเพชรและดีที่สุด
เพชรเออ
ทำไมเพชรถึงติดเหล้า เพราะเหล้าทำให้เพชรใจกล้า เพราะเหล้าทำให้เพชรใจกล้าปกป้องแม่และแข็งแรง และปกป้องน้อง
จะเป็นอะไรนะลูกเพชร ดูจันดูลูกดีๆทำใจดีไว้ลูกดูดูจันดูลูกสิดูจัน
ไอ้ยอด ถ้ากูไม่อยู่ บวชให้แม่นะ
ฉันรับปากพี่
สัญญา
ฉันรับปาก
ดูพี่สิเออ
ตายสักทีจะตีหนึ่งเลย
แม่จ๋า หนาว
ใจเย็นลูกเพชรทำใจดีนะลูกนะ
เพชร
โดนจันกอดลูกไว้โดนจัน
หนาวเหลือเกินแม่
เพชรใจเย็นเพชรจะเป็นอะไรเพชรน้ำมันเครื่องปั่นจะหมดแล้ว
เพชรหนาว เพลงที่แม่ ร้องให้เพชรฟังตั้งแต่เด็กๆคือเพลงเดียว ที่เพชรจำขึ้นใจและร้องได้ สุดท้าย เพชรจะอยู่กับแม่ตลอดไป เพชรจะร้องให้แม่ฟังนะ
พ่อ
แม่ไม่ต้องร้องให้เพชรอีกต่อไป
ว่าไงลูก
เพชรจะร้องให้แม่ฟังจนสุดหัวใจด้วยความไพเราะจ้ะแม่จ๋า
เคเล่นดีปีหน้า
แม่ฟังเพชรนะ แม่นี้ มีบุญ คุณอันใหญ่ หลวง แม่เฝ้าห่วง ห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
เอ๊ะ เพชร ลงต่อสิลูก นวลจันทร์ ลูกนิ่งมา นวลจันทร์ นวลจันทร์ เพชร
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานการแสดงโกมลลูกรามัญปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ ผู้ชมครับโกมลบนไว้ว่าไม่ให้ฝนตกเราจะลำวงเก้ารอบด้านหน้าเวทีเพื่อให้หมดสิบัติขาดสิ้นบนอ่ะ